สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับ คลิปนี้จะพามาดูพันธุ์ข้าวเหมือนเดิมนะครับ ช่วงนี้ก็นาข้าวกำลังจะได้เก็บเกี่ยวนะครับ ทุกคน พันธุ์ข้าวนาแล้งนะครับ ผมจะมาแนะนำพันธุ์ข้าวกข6เป็นข้าวเตี้ยนะครับ ทุกคน ข้าวเตี้ยที่สมบูรณ์มากเลย เมล็ดพันธุ์เหมาะไปทำฤดูกาลปีต่อไปก็คือข้าวนาแล้งนะครับ ใครสนใจนะครับพันธุ์นี้นะครับ ก็หาซื้อได้นะครับ ตามศูนย์เมล็ดพันธุ์ข้าวนะครับ หรือหาติดต่อขอถามญาติพี่น้องนะครับ ทุกคนใครใส่ข้าวพันธุ์นี้นะครับ นี่ครับ อุดมสมบูรณ์นะครับ ไม่สูงไม่ล้ม นี่ครับ น้ำเต็มเลยนะครับ น้ำในนาข้าว อุดมสมบูรณ์นี่ครับ นาข้าวแปลงนี้นะครับ นี่ครับ ก็ถือว่างามมากเลยนะครับ แต่ก็ไม่งามเท่าไหร่ นี่ครับเมล็ดพันธุ์ข้าวงามนะครับ ข้าวนะครับ ข้าวพันธุ์นี้นะครับ ส่วนมากนะครับ แถวบ้านผม เขาจะเก็บไว้กินเองนะครับ ขายก็ส่วนน้อยนะครับ ส่วนมากเขาจะขายก็เอาไปให้ค่ารถเกี่ยว นี่ครับ จะเหลือจากค่ารถเกี่ยวนะครับ เขาก็จะเก็บไว้ขายนี่ครับ เมล็ดข้าวพันธุ์นี้นะครับ สมบูรณ์มากเลยนะครับ ทุกคน สีเหลืองอ่อนนี่ครับ สีเม็ดข้าวเห็นไหมครับ เหมือนข้าวเจ้าเลยนะครับ ข้าวเจ้าหอมมะลิ แต่ไม่ใช่ข้าวเจ้านะครับ เป็นข้าวเหนียว มีหลายแบบนะครับ หลายสี สีเข้มก็มีนะครับ เหลืองเข้มกว่านี้ก็มีนะครับ เวลามันสุกมา นี่คือข้าวอีขาวนะครับแถวบ้านผมเรียกว่าข้าวอีขาว เป็นแบบนี้นะครับ ตอนเกี่ยวนะครับ ผมคิดว่าเกี่ยวลุยน้ำแน่นอนเลยนี่ครับ เพราะว่าฝนตกดีครับช่วงนี้ วันนี้นะครับ ฝนก็บ่ตกนะครับ อากาศแจ่มใสนะครับบ่งามปานใดนะครับ นี่ครับ พวกหญ้าวัชพืชไม่มีนะครับ เป็นนาปักดำนี่ครับดำก็ได้ผลผลิตดีนะครับว่านก็ได้ผลผลิตดีเหมือนกันนะครับ ไม่ว่าจะดำหรือหวานนะครับ ทุกคนนะครับ เมล็ดพันธุ์ข้าวนะครับ นี่ครับ ข้าวบ่ค่อยมีเม็ดดำนะครับ ไม่ค่อยมีเชื้อรานะครับ ถ้าดำๆนะครับ ก็จะเป็นเชื้อรานะครับ ทุกคนนี่ครับ เพราะว่ามีน้อยมากเลยนะครับนี่ เชื้อรามีน้อยมาก นี่ครับ ไม่ค่อยมี อุดมสมบูรณ์ดีมากเลยนะครับ เมล็ดข้าวนะครับ นี่ครับ การเป็นข้าว มันข้าวเป็นเชื้อราเป็นแบบไหน นี่เป็นแบบนี้ครับ เชื้อรา นี่ครับ ส่วนข้าวที่ผสมมานะครับ นี่เป็นแบบนี้นะครับ นี่ ข้าวเม็ดสีแดงๆนี่ข้าวผสมมานะครับ นี่ครับ จะแตกต่างกันนะครับ แตกต่างกันมากเลย กับข้าวขาวนะครับ นี่ครับ ก็จะเปรียบเทียบให้ทุกคนเบิ่งนะครับ นี่นี่นี่ท่านผู้ชมเบิ่งเลยครับ แตกต่างกันนะครับ นี่ครับ ตามจริงข้าวพันธุ์นี้ก็มีนะครับ แต่ว่าเขาไม่ค่อยใส่ครับ ที่บ้านผมเขาจะใส่แบบนี้ครับ เพราะว่าแบบนี้ได้ผลผลิตดีกว่านะครับ เขาเลยใส่แบบนี้ครับ ทุกคน นี่ครับ อุดมสมบูรณ์นะครับ วันนี้ก็ออกมาตัดหญ้านะครับ ทุกคน ตัดหญ้าให้งัวนี่ครับ ก็มาสองคน จ้างแบกหนึ่งคน นี่เครื่องตัดหญ้าของผมนะครับ หญ้าอ่อนๆนะครับ ก็มีโอกาสลงคลิปนาข้าวนะครับ ทุกคนนี่ครับ หลายครับ หลายไร่นะครับ ทุกคน ใส่ข้าวเตี้ยนะครับ ข้าว กข 6 เตี้ยนี่ครับ เยอะมากเลยนะครับ เป็นข้าวระยะสั้นนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ ทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับ ก็ฝากติดตามคลิปต่อไปด้วยนะครับ คลิปนี้ก็จบแค่นี้ครับ สวัสดีครับ